สวัสดีครับ วันนี้เราก็เข้ามาตรวจสอบระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่วัดกลางคลองตะเคียนนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบ on-grid ขนาด 10 กิโลวัตต์ 3 เฟสนะครับ แล้วก็ติดไปเนี่ยมากกว่า 2 ปีแล้วนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาตรวจเช็คให้กับลูกค้านะครับ มีการทำความสะอาดนะครับ เช็คกระแสจากแผงโซลาร์เซลล์เช็คแรงดัน DC จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เช็คว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมีการ feed ออกหรือเปล่านะครับ มาอัปเดตตัวอินเวอร์เตอร์หัวเว่ยให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไซต์นี้นะครับเราจะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 450 วัตต์นะครับผมจำนวน 24 แผงนะครับ ทั้งหมดแบ่งเป็น 2 string นะครับ มาเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์ อันนี้ก็มีการตรวจ ค่า ground ตรวจ neutral อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ว่าค่า ground ยังได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นการตรวจสอบระบบให้กับลูกค้าครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็น on grid off grid ระบบไฮบริดนะครับผมเรามีจำหน่ายมีอินเวอร์เตอร์หลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผม